วันที่ 20 สิงหาคม 2563 เวลา 9:30 น.นายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและเผยแพร่ความจริงเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนทุนภูมิทายาทซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดให้มีขึ้นให้นักเรียนที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมมีความประพฤติดีเรียนดีมีความสามารถพิเศษหรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบให้ได้รับการช่วยเหลือด้านการศึกษา
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่จัดงานปฐมนิเทศให้กับลูกๆที่ได้รับทุนภูมิทายาท ของปีการศึกษา 2563 วันนี้ผมก็ได้มาพบกับลูกๆนักเรียน แล้วก็ได้ฝากเรื่องของ การปฏิบัติตัว ตอนนี้ก็ได้ฝากกับลูกๆไปให้เขาได้ไปรับประสบการณ์ในเรื่องของ การใช้ชีวิต แล้วก็การเลือกเส้นทางชีวิตของเขาตลอดจนการวางแผนการใช้เงิน และ ก็การช่วยเหลือตอบแทน ให้กับโรงเรียน ซึ่งเป็น ผู้ที่คัดเลือกเข้ามา เมื่อเขาได้รับการคัดเลือก เขาควรจะมีความแตกต่างจากเพื่อนอย่างไร วันนี้ก็ได้ให้ข้อคิดกับลูกๆเหล่านี้ไป ซึ่งคาดว่าจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็จะสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเหล่านี้ ซึ่งเด็กเหล่านี้จะเป็นส่วนที่จะ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆอีกต่อไปหลายๆคน
โดยปี 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ได้รับการจัดสรรทุนจำนวน 301 ทุน เป็นเงิน 1,905,000 บาท แบ่งเป็นทุนไม่ต่อเนื่องสำหรับนักเรียนอนุบาลถึงม.3 ทุนละ 5,000 บาท จำนวน 221 ทุน ทุนต่อเนื่องสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.3 จำนวน 80 ทุน ทุนละ 10,000 บาท นายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 กล่าวว่า ได้เน้นย้ำให้คณะทำงานพิจารณานักเรียนด้วยความรอบคอบ เนื่องจากนักเรียนมีจำนวนมากกว่าทุนที่ได้รับการจัดสรรและขอให้นักเรียนรักษามาตรฐานของตนเองทั้งด้านการเรียนและความประพฤติเพื่อให้สามารถรักษาทุนไว้ได้ต่อเนื่องครบ 3 ปี การปฐมนิเทศในวันนี้กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้นำนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่จัดกิจกรรมเร้าพลังสร้างความคิดเชิงบวกให้นักเรียนและเชิญนายอารันมะแซผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเลียงให้ความรู้ทักษะชีวิตพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบว่าได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษาแล้ว